นะครับวันนี้ผมจะมาทำน้ำหอมนะครับปรับอากาศแบบง่ายๆกันนะครับ
Ella quiere que la haga suda, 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 suda. Ella quiere que, quiere que la haga suda, quiere que la haga suda, quiere que.
นะครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องครูไฮเปอร์นะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องครูไฮเปอร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับของผมนะครับขอบคุณครับนะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับก็มีอยู่อุปกรณ์อยู่ สองสาม อย่างนะครับอันแรกก็คือตัวลูกน้ำนะครับหรือ Baby Crystal นะครับตัวนี้จะเป็นลักษณะการอุ้มน้ำนะครับแล้วก็ขวดน้ำที่ใส่น้ำเข้ามาส่วนผสมนะครับก็ผมใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับยี่ห้อที่เราชอบนะครับก็คือตัวกลิ่นนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเราก็เอาตัว Baby Crystal นะครับใส่เข้าไปในน้ำก่อนนะครับใส่ให้หมดเลยนะครับทั้งซองเลยอันนี้อยู่ประมาณห้าบาทครับซองเล็กๆนี้นะครับเราตัดเสร็จแล้วก็ใส่เข้าไปครับนะครับสำหรับในการทำน้ำหอมนี้นะครับสามารถจะให้เด็กประถมต้นนะครับป .1 ถึง ป .3 เนี่ยทำเป็นโครงงานเล็กๆได้นะครับโดยที่ให้เด็กเรียนรู้เรื่องของการปรับอากาศนะครับแล้วก็วิธีการทำโครงงานแบบง่ายๆนะครับ ระวังเรื่องนึงนะครับอย่ากินเข้าไปนะครับตัวนี้มันจะดูดน้ำในร่างกายของเรานะครับอันนี้ขอระมัดระวังนะครับเรื่องนี้เอาให้ไปใช้ในถูกวิธีนะครับทีนี้พอเราใส่เข้าไปครับมันก็จะลอยลงไปผมจะทำการแช่น้ำไว้ประมาณหนึ่งคืนนะครับโดยมีส่วนผสมก็คือตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มของเรานะครับที่มีลักษณะกลิ่นแรงๆหน่อยนะครับส่วนการผสมนะครับน้ำยาปรับผ้านุ่มเนี่ยเราจะให้หอมมากนะครับเราก็ใช้แบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับหรือใช้แบบสองต่อหนึ่งนะครับนะครับหลังจากที่เราทิ้งไว้หนึ่งคืนนะครับตัวลูกคริสตัลของเรานะครับมันจะดูดน้ำเข้าไปอยู่ประมาณนี้นะครับก็คือหนึ่งซองเนี่ยห้าบาทจะได้ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นน้ำเปล่าๆเลยมันก็จะเต็มขวดนะครับอันนี้มันจะดูดน้ำหอมเข้าไปนะครับหรือน้ำยาปรับผ้านุ่มเสร็จแล้วนะครับเราก็มาทำการเทน้ำออกนะครับตัวนี้เราสามารถที่จะเอาไปเติมได้เรื่อยๆนะครับตัวลูกคริสตัลเนี่ยนะครับอยู่ได้เป็นเดือนนะครับกว่ามันจะแห้ง เป็นเหมือนเดิมนะครับเวลาเราใช้นะครับเราก็กรองน้ำออกไปนะครับแล้วก็ใส่แต่เฉพาะลูกของมันนะครับไปใส่ในอุปกรณ์นะครับให้ออกแบบเองเลยครับใครชอบแบบรูเยอะนะครับก็เจาะหลายๆรูนะครับเอาไปแขวนในห้องน้ำนะครับในรถนะครับแต่ถ้าเป็นในห้องน้ำเราก็ปรับอัตราส่วนให้น้ำยาปรับผ้านุ่มมันมากขึ้นนะครับอันนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับทีนี้ผมก็ไปทำอุปกรณ์ใส่ครับ นะครับสำหรับขวดนี้นะครับผมจะเจาะรูให้มันมากๆนะครับ ผมจะไปติดด้านหลังพัดลมนะครับให้มีลมพัดผ่านนะครับดูดอากาศเข้าออกนะครับส่วนฝาด้านบนเราไม่ทิ้งนะครับเพราะว่าเราจะปิดฝาไว้เวลาที่ ตัวลูกน้ำมันแห้งนะครับเราค่อยเติมน้ำยาปรับผ้านุ่มที่เหลือของเราใส่เข้าไปให้มันดูดเข้าน้ำเข้าไปอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับพอเราเจาะอะไรเรียบร้อยเสร็จเราก็เอาไปทำการติดตั้งครับใครชอบจุดไหนก็ไปใช้ในจุดนั้นนะครับไปวางหรือไปแขวนก็ได้ อ่ะก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องครูไฮเปอร์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่ดูจบขอบคุณนะครับ